กำเงิน 500,000 กับทอง 10 บาท พร้อมกับอุดมการณ์ในใจ ความสุขและครอบครัวสำคัญยิ่งใหญ่กว่าเงิน ตัดสินใจลาออกจากงาน จูงมือเมียกับลูกมาสานฝันอยู่บ้านเฮา ไผสิเว้าจั่งใดก็ซ่าง เงินมันมาสิสำคัญส่ำครอบครัวเนาะ เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนชีวิต ญาติข้อยบอกว่าฝากมาเว้าในช่องแหน่ เผื่อเรื่องราวของตนจะเป็นผลประโยชน์ให้ผู้อื่น ลาวว่าฝากให้ผู้อยากมาอยู่บ้านได้วางแผนการเงินมานำ เพราะเงิน 500,000 กับทอง 10 บาทลาวใช้เบิดตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่ ข้อยก็เลยถามลาวเนาะ เอาเจ้าไปใช้อิหยังละอ้ายเบิด ห่วย ก็ซื้อเป็ดมาเลี้ยงแหน่ ซื้อไก่มาเลี้ยงแหน่ ลองทำหลายสิ่งหลายอย่างตามคำแนะนำตามยูทูบ อ้ายก็เลี้ยงไก่ตามยูทูบเนาะ มื้อดีคืนดีหมาก็มากัดไก่อ้าย อ้ายก็สงสัยอยู่หลายมื้อว่า เอ้า มันคือบ่ไข่วะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยมาบอกว่ามันบ่ไข่ มันตกใจ ห่วย ยูทูบคือบ่ได้บอกเนาะแนวนี้เนาะ ผ่านไปเป็นอาทิตย์ ว่าแม่นสิเบิดเรื่องเบิดราวเนาะ งูจะมาแต่ไสมาหากินไก่ข้อย กว่าสิวางแผนจับได้ โอ้ย เป็นอาทิตย์พุ้นน่ะ มันก็กินติล่ะ ทีนี้ไก่ก็ตกใจไปเรื่อย แต่เลี้ยงบ่รอดก็พอแฮง ซุมรอดก็บ่ไข่ เบิดถิ่มซื่อๆ ข้อย ข้อยก็ว่าแม่นมันบ่ถืกกับข้อยบ่ เลี้ยงแนวอื่นก่อน เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ เปลี่ยนไปเรื่อยติทีนี้ ห่วย เงิน 500,000 กับทอง 10 บาท มันมาสิเหลือ ปีเดียวเท่านั้นแล้วล่ะเอ้ย ก็จั่งว่าข้อยอยากบอกตั๊วล่ะ อยากบอกหมู่เพิ่นอยากมาอยู่บ้านน่ะนะ วางแผนการเงินมาหรือยัง เงินรายเดือนเฮาสิเอามาจากไส รายได้สิมาจากไส มันบ่แม่นแค่กินอย่างเดียวเด้ มาอยู่บ้าน เจ็บป่วยก็ต้องไปโรงพยาบาล บางโรคบางอย่างมันเข้าฟรีบ่ได้เด้ แม่นไปฟรีก็ต้องมีค่าน้ำมัน งานซองงานศพงานบุญอีกต่างหาก คิดตื่มคิดใส่นำเลย น้ำมูกน้ำมันน้ำปลา เกลือชูรสปลาแดก อันแนวเฮาเฮ็ดเองบ่ได้ก็ต้องซื้อเขาเด้ ลูกไปโรงเรียนก็มีค่าคู่มื้อเด้ อยากมาอยู่บ้านมันดี คิดว่าพ่อแม่เฒ่าแล้วเป็นไม้ใกล้ฝั่ง อยากมาดูแลพ่อ อยากมาดูแลแม่ อยากมาใช้ชีวิตเจ้าของ หอบแต่อุดมการณ์กับเงินกลับบ้านมา คิดว่าจั่งใดกูก็เฮ็ดได้ล่ะหวา บาดตาเฮ็ดบ่ได้ติ บ่มีแผนสำรองทีนี้ แต่กี้ข้อยเคยคิดว่าเงินบ่สำคัญเด้ อยู่จั่งใดกินจั่งใดก็น่าจะได้ ตอนนี้เริ่มบ่แม่นแล้ว เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ทุกอย่างต้องใช้เงิน นอกจากสิวางแผนชีวิตแล้ว วางแผนการเงินมาด้วยเด้อ สำหรับใครที่อยากมาอยู่บ้าน จั่งสิบ่ได้นอนตีนก่ายหน้าผากคือข้อยซั้นดอกหวา